สวัสดีครับพบผมนนทุริสครับ วันนี้เราจะมาเจาะตัวละคร Zeraora ครับ เป็นตำแหน่งป่า จะใช้ไอเทมอะไร สกิลเป็นอย่างไร และแพ้ทางชนะทางตัวไหนบ้าง ตามมาเลยครับ เรามาเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะครับ การโจมตีครั้งที่ 3 ของ Zeraora นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มและฟื้นฟู HP นะครับ และศัตรูจะติดสถานะอัมพาต ซึ่งสถานะอัมพาตนะครับศัตรูจะสามารถโจมตีและเดินได้ตามปกตินะครับ ซึ่งสถานะอัมพาตนะครับจะส่งผลต่อสกิล Discharge นะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนของสกิล Discharge ต่อไปสกิลติดตัวนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายนะครับ จะเปลี่ยนความเสียหายที่ได้รับส่วนหนึ่งมาเป็นพลังโจมตีนะครับ จากในคลิปจะเห็นว่า Zeraora จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อศัตรูนะครับตีกลับนะครับ ต่อไปสกิล Agility นะครับจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีเล็กน้อยนะครับ สามารถทะลุกำแพงได้ ต่อไปนะครับสกิล Slash จะพุ่งโจมตีข้างหน้า และโจมตีต่อเนื่องและยกศัตรูขึ้นครับ สามารถทะลุกำแพงได้ ต่อไปนะครับ Volt Switch นะครับจะพุ่งโจมตีไปข้างหน้าสร้างความเสียหายนะครับและเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ เราสามารถกดสกิลซ้ำนะครับจะเป็นการพุ่งกลับไปจุดเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าศัตรูอยู่ในเส้นทางที่เรากำลังวิ่งกลับนะครับจะสร้างความเสียหาย และเมื่อเลเวล12 จะสร้างความเสียหายและเพิ่มความเร็วโจมตีมากขึ้นครับ ต่อไปนะครับสกิล Discharge นะครับจะสร้างความเสียหายด้วยไฟฟ้ารอบตัวนะครับเมื่อโจมตีนะครับจะสร้างโล่ป้องกันให้ตัวเองนะครับดูจากที่เลือดนะครับถ้ามีหลอดสีขาวขึ้นตรงนี้คือการสร้างโล่แล้วนะครับกรณีที่ศัตรูติดสถานะอัมพาตนะครับจะดึงศัตรูเข้าหาตัวเองนะครับการปล่อยไฟฟ้าครั้งสุดท้ายนะครับจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับเมื่อเลเวล14นะครับจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูครับต่อไปเป็นสกิล Spark ครับจะเป็นการกระโดด 3 ครั้ง ทุกครั้งที่กระโดดใกล้ตัวศัตรูจะสร้างความเสียหายนะครับและท่านี้สามารถที่จะกระโดดและกดโจมตีนะครับจะเป็นการพุ่งโจมตีนะครับเมื่อเริ่มใช้สกิลนี้นะครับจะมีระยะเวลาการกระโดดให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกระโดดติดต่อกันนะครับ ต่อไปสกิล Wild Charge จะพุ่งโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้ง ขณะใช้ท่านี้จะไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตี ซึ่งถ้าเราเปิดด้วยท่า Volt Switch หรือท่า Spark ก่อนนะครับจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 4 ครั้ง ซึ่งสกิลนี้เป็นสกิลเป้าเดี่ยวนะครับแต่เมื่อเลเวล14 เนี่ยศัตรูที่อยู่ใกล้จะได้รับความเสียหายด้วย สุดท้ายนะครับท่าไม้ตายพลาสมาเกลนะครับจะปล่อยสายฟ้าและยกศัตรูขึ้นนะครับพร้อมสร้างสนามพลาสมานะครับซึ่งจะเพิ่มระยะการโจมตีปกติ และก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่ออยู่ในพลาสมาครับอยู่จากการฟันของ Zeraora นะครับจะเป็นสีฟ้านะครับตอนอยู่ในพลาสมานะครับระยะจะกว้างขึ้น แต่พอออกมาข้างนอกนะครับการโจมตีของ Zeraora จะเป็นสีเหลืองนะครับและระยะจะสั้นลงนะครับ สำหรับเจ้าตัว Zeraora นะครับเป็นตัวที่เล่นป่านะครับแล้วก็สามารถเข้า gank ได้ไวนะครับเป็นตัวป่าตัวหนึ่งนะครับที่เล่นง่ายนะครับส่วนของสวมใส่ก็จะเน้นไปทางด้านโจมตีนะครับชิ้นแรกที่แนะนำให้ออกนะครับก็คือ Scope Lens นะครับเน้นอัตรา cri 6%นะครับแล้วก็ cri damage 12%นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแบบ critical แบบการโจมตีปกตินะครับซึ่ง Zeraora เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกตินะครับส่วนสกิลเนี่ยจะเป็นการ support การโจมตีมากกว่านะครับต่อไปเป็น Master Band นะครับจะเน้นโจมตีบวก 15 นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีเนี่ย 7.5%นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 3%ของ HP ศัตรูที่เหลือนะครับชิ้นนี้ยังไงก็แนะนำให้ออกนะครับและชิ้นถัดไปนะครับก็คือ Buddy Barrier นะครับได้ HP 600 นะครับเมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับจะได้รับเกราะ 40% ของ HP สูงสุดนะครับให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนที่อยู่ใกล้ที่มี HP น้อยสุดนะครับ ชิ้นนี้ก็ใช้แทบทุกตัวละครนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Zeraora เนี่ยสามารถใส่ไอเทมชิ้นอื่นได้นะครับ อย่างพวก Score Shield นะครับที่แบบว่าในระหว่างที่เราไปชูดนะครับแล้วหลอดมันยังไม่เต็มเนี่ยเราจะได้โล่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูมาโจมตีตอนที่โล่เรายังไม่หมดเนี่ยก็คือจะไม่ถูกขัดนะครับ แต่ 3 ชิ้นแรกที่ผมแนะนำนะครับจะเป็น 3 ชิ้นมาตรฐานที่เขาใส่กันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะพลิกแพลงอันนี้ก็ตามสะดวกได้เลยครับ ส่วน Battle Item ก็จะแนะนำเป็น Adjust Bundle นะครับสำหรับชนะทางแพ้ทางนะครับ Zeraora จะเน้นเข้าไปล้วงศัตรูนะครับที่ตัวบางๆนะครับจะจัดการได้ง่ายนะครับแล้วก็ออกมาได้ไวนะครับไม่เหมาะกับการยืน fight นานๆนะครับหรือสู้ตัวแทงนะครับตรงนี้คือเสียเปรียบมากๆนะครับพยายามอย่าเข้าไปตีกับแทงนะครับเน้นล้วงตัวบางๆเข้าไว้นะครับแล้วให้คนอื่นจัดการนะครับหรือถ้าจะตีแทงก็คือต้องแบบเข้าจังหวะ2นะครับเข้าเป็นคนที่2นะหรือ3นะครับแล้วค่อยปิดเกมนะครับไม่เน้นสู้นานก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ